สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Hell Ring แหวนสายหมอก import จากนรก ซึ่งว่ากันว่าเคยมีมากถึง สิบห้า วง แต่ปัจจุบันเหลือเพียงแค่ หก วงเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆชอบรีวิวของสะสมจากรีบอร์นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย และถ้าไม่อยากพลาดรีวิวของสะสมจากรีบอร์นก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งไว้ติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เอาล่ะ เราก็ไปดูที่วงแรกกันเลยแหวนมายาดวงตาปีศาจ แหวนที่มีพลังมากที่สุดในการควบคุมจิตใจมนุษย์ ว่ากันว่าผู้ที่จ้องดวงตาแหวนนี้จะสูญเสียการควบคุมร่างกายราวกับปีศาจได้ยึดครองร่างของคุณเอาไว้แล้ว ผู้ครอบครองก็คือโรคุโดมุคุโร่ แหวนลูกแก้วมายา ความสามารถของแหวนไม่ได้มีบันทึกเอาไว้ และผู้ครอบครองแหวนหน้าตาดีแต่จูบหอมหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ วงนี้ก็คือโรคุโดมุคุโร่อีกแล้ว แหวนสัญญามายาปีศาจวงนี้มีความสามารถผิดกับหน้าตาอยู่เอาเรื่องเลยนะ เพราะว่าความโหดของแหวนวงนี้ก็คือการจารึกสัจจะเพื่อแลกกับมนต์ดำที่ทรงพลัง และผู้ครอบครองแหวนสุดอันตรายวงนี้ก็คือคาวาฮิระนั่นเอง แหวนอเวจีมายากระดูก ไม่ว่าเฮลริงวงไหนก็คุยว่าตัวเองโหดที่สุด รวมไปถึงวงนี้ด้วยเช่นกันนะ เขาว่ากันว่าแหวนนี้เนี่ยมีพลังเยอะที่สุดในหมู่แหวนธาตุสายหมอกเลยทีเดียว เพราะว่าจิตวิญญาณที่ตกสู่นรกนั้นจะแข็งแกร่งที่สุด แต่ทว่าผู้ใช้เองก็ต้องถูกอำนาจของแหวนกัดกร่อนร่างกายไปทีละนิดทีละนิดเช่นกันนะนะ และผู้ครอบครองก็คืออัศวินมายาเกนคิชินั่นเอง แหวนซิกซิกซิกเป็นแหวนที่ทอมตัวมากที่สุดในหมู่ของแหวนเฮลริงเลยทีเดียว เนื่องจากว่าเป็นแหวนที่มีพลังอ่อนที่สุด แต่ก็เด่นในเรื่องการควบคุมจิตใจคนได้ง่าย ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นผู้ใช้ก็ต้องโชคร้ายก่อน หกร้อยหกสิบหก ครั้ง ก่อนที่จะไปโชคดีหนึ่งครั้ง และก็กลับมาโชคร้ายใหม่ผู้ครอบครองสุดซวยคนนี้ก็คือฟรานลูกศิษย์ของมุคุโร่นั่นเอง สุดท้ายแหวนเขาสัตว์มายา ไม่มีบันทึกความสามารถและไม่มีบันทึกแม้แต่ผู้ครอบครอง แต่ว่ากันว่ามันอาจจะอยู่กับชิมอนแฟมิลี่ก็เป็นได้ ส่วนเรื่องขนาดของแหวนนะครับ หลายคนกังวลนะ เนื่องจากวองโกเล่ริงเนี่ยมีขนาดที่เล็กเอาเรื่องเลยนะครับ เด็กๆใส่ก็ว่ายากผู้ใหญ่ใส่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ แต่สำหรับตัวเฮลริงเซตนี้นะครับ บอกเลยว่ามีขนาดที่ใหญ่กว่าวองโกเล่ริงเยอะนะฮะ เยอะในที่นี้ก็ไม่ได้เยอะมากจนเกินไปนะครับ มันก็เยอะขึ้นมาประมาณมิลสองมิลนะ แต่ไอมิลสองมิลเนี่ยนะครับ ก็ทำให้คนอย่างผมเนี่ยสามารถใส่เฮลริงได้แบบพอดิบพอดีเลยเหรอฮะ ทั้งนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนางนะครับ ได้หมดเลยนะ นิ้วก้อยนิ้วโป้งไม่ต้องพูดถึงครับ ถ้าจะใส่ให้สวยต้องสามนิ้วนี้เท่านั้นนะครับ ชี้กลางนางนะฮะ นี่แหละครับ หล่อเท่แน่นอนบอกเลยนะและก็นั่นแหละครับคุณผู้ชม ในเมื่อมันใส่ได้ขนาดนี้แล้ว เราก็มาเปิดกล่องกันหน่อยดีกว่าไหม เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับการรีวิว Hell Ring นะฮะ ก็จะมีข้อมูลปนมาให้นิดหน่อยนะครับ เพิ่มสีสันกันไปนะ เนื่องจากคลิปก่อนๆเนี่ย เราก็รู้เนื้อหารู้ข้อมูลกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะวองโกเล่หรืออัลโกบาเลโนนะ แต่ว่าเรื่องของ Hell Ring เนี่ยยังมีบางวงบางจุดที่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็เลยเพิ่มเสริมมานะ เอาล่ะ ถ้าวันนี้คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดให้หมดเลยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมและไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ next review นะฮะ สวัสดีครับ